อาคารรัฐประศาสนภักดี หรืออาคารบี ศูนย์ราชการเฉลิมพระเกียรติ ถนนแจ้งวัฒนะ ภายใต้การบริหารงานของบริษัทธนารักษ์พัฒนาสินทรัพย์จำกัด เป็นแหล่งรวมหน่วยงานราชการมากกว่า 30 หน่วยงาน และร้านค้าที่ชั้น B กว่า 80 ร้านค้า ได้จัดทำโครงการลู่วิ่ง Sky Running Zone บริเวณทางเดินชั้น 4 มาตั้งแต่ปี 2561 ล่าสุดเพิ่มเวลาให้บริการจากเดิม 6 โมงเช้าถึง 2 ทุ่ม เป็น 6 โมงเช้าถึง 4 ทุ่มทุกวัน ไม่เว้นวันหยุดนักขัตฤกษ์ มาตั้งแต่วันที่ 4 กุมภาพันธ์ 2568 เป็นต้นมา เพื่อเป็นทางเลือกแก่พนักงานข้าราชการและประชาชนบริเวณใกล้เคียง ได้ออกกำลังกายในสถานการณ์ค่าฝุ่นละออง PM 2.5 ที่สูงขึ้น วัตถุประสงค์หลักของลู่วิ่ง Sky Running Zone เพื่อต้องการให้ผู้ที่ทำงานในศูนย์ราชการ ได้มีพื้นที่ออกกำลังกาย ระหว่างรอกลับบ้านหลังเลิกงาน ช่วยลดความแออัดของการจราจร บนถนนแจ้งวัฒนะในช่วงเย็น และยังเป็นประโยชน์ต่อสุขภาพ นอกจากนี้สำหรับผู้ที่ทำงานในศูนย์ราชการ ยังมีห้องแดนซ์สตูดิโอ ห้องปิงปอง และห้องโยคะ ได้ผ่อนคลายและออกกำลังกายในช่วงเย็น แต่สำหรับประชาชนทั่วไป สามารถใช้บริการลู่วิ่ง Sky Running Zone ร่วมกับพนักงานข้าราชการ และผู้ที่ทำงานในศูนย์ราชการได้ โดยไม่เสียค่าใช้จ่ายใดๆทั้งสิ้น สำหรับลู่วิ่ง Sky Running Zone มีความยาว 412 เมตร โดยปูพื้นยางสำหรับ Indoor Running โดยเฉพาะ ภายในอาคาร B ซึ่งออกแบบเป็นอาคารประหยัดพลังงาน ติดตั้งเครื่องปรับอากาศและระบบกรองอากาศขนาดใหญ่ ตัวอาคารเป็นระบบปิดสนิท มีฝุ่น PM 2.5 ในปริมาณที่น้อย พร้อมมาตรการรักษาความปลอดภัยอย่างเข้มงวด และติดตั้งเครื่อง AED ไว้ให้บริการกรณีฉุกเฉิน นอกจากนี้ยังมีห้องอาบน้ำสำหรับผู้ใช้บริการ Sky Running บริเวณห้องน้ำ E3 ชั้น 4 และชั้น 5 ฝั่งจุดสตาร์ท รวมทั้งล็อกเกอร์สำหรับเก็บกระเป๋าสัมภาระที่ชั้น 5 ฝั่งจุดสตาร์ทอีกด้วย การเดินทางมายัง Sky Running Zone อาคารรัฐประศาสนภักดี หรืออาคาร B สามารถเดินทางด้วยรถไฟฟ้าสายสีชมพู แครายมีนบุรี ลงที่สถานีศูนย์ราชการเฉลิมพระเกียรติ PK12 แล้วใช้ทางออกที่ 3 ไปยังสกายวอล์กเชื่อมอาคาร D แล้วต่อรถ EV Shuttle Bus สาย 1 ไปลงที่อาคาร B ให้บริการตั้งแต่เวลา 5:30 น.ถึง 19 น.นอกจากนี้ยังมีรถประจำทางให้บริการ 6 เส้นทางได้แก่ รถเมล์ขสมก.สาย 662-12 จากสายใต้ปิ่นเกล้า สาย 166 ศูนย์ราชการจากอนุสาวรีย์ชัยสมรภูมิ สาย 2-36 จากไทรน้อย รถเมล์ไทยสมายบัส สาย 126 1-13 จากคลองตัน สาย 513E 3-23E จากสำโรง และสาย 1-31 จากสถานีตำรวจภูธรคลอง 5 หรือใช้บริการมอเตอร์ไซค์รับจ้างจากถนนแจ้งวัฒนะได้เช่นกัน